ดูพี่น้องดูนกหางพัดมันไล่จับแมลงนะเนี่ยแหละ เขาเรียกว่านกหางพัด นะ ดูฮะดูมัน เนี่ยน่ารักอะนะ เนี่ยคอยไล่จับแมลงเนี่ยแถว ธรรมชาติสวยงามจริงฮะนะ เรามีนกพวกนี้นะ ช่วยในการกำจัดแมลงนะไม่ต้องไป ใช้ยาฆ่าแมลงถ้ามีเยอะๆมันก็จะช่วยเนี่ย ดูฮะ น่ารักจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นนกที่ค่อนข้างที่จะเชื่องนะ ดู ความน่ารักของเขา เป็นนกที่มีพื้นถิ่นที่อยู่ตาม ริมรั้วริมสวนอยู่ตามริมคลองนะ เป็นนกที่ค่อนข้างที่จะสะอาด ตอนเย็นก่อนที่จะกลับ รังเนี่ยเขาก็จะอาบน้ำเนี่ย โน่นลงไปคลองแล้ว ดูสิ โน่นนะ ดูแล้วเพลินจริงๆอะนะความน่ารักของนกในธรรมชาติเนี่ย เขาชื่อว่านกหางพัดหรือว่า อีแพรดแถบอกดำนะ แต่ว่าชื่อภาษาถิ่นแต่ละที่ก็อาจจะเรียกต่างกันออกไปนะ ชอบอยู่บรรยากาศริมคลองเนี่ย เลาะไปเรื่อยฮะไล่ จับกินแมลงไปเรื่อยเลยเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ